ทำไมเจ๊โดดห้าง เดี๋ยวหนูมาค่ะครูโอเคอย่าไปนานนะคะ คุยกันหน่อยทุกคนคุยกันหน่อยหลายข้อที่เรากังขาที่เราไปฟังมาที่เราได้รับข้อมูลมาในหลายอย่างมันสามารถตอบดังนี้คุณครูตำแล้วคุณไม่ง้อหนูแล้วเนี่ย2 เม็ดเผ็ดแบบมาก
หนูเพิ่งกลับมาหนูไป
อันนี้นะลูก2 เม็ดพอดีไปอ่ะ เจ๊โดดห้างทำไม
เว้าจ้อยๆแทนหน้าที่ทำหน้าที่แทนคุณลุง พี่ฝน
ทำหน้าที่เป็นเจ้าของหุ้นเลยใช่ไหม อยู่ในบัญชีเราเรียบร้อยด้วยไม่ใช่แบบว่า มีบอกมีข้อมูลมาว่ากำลัง รออีกคุณลูกจะบล็อกเลยนะคะจะบล็อกเลยไม่เอาไว้ค่ะเขาชอบโทรมาตอนเราไลฟ์ไงเมื่อกี้ก็โทร เดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บนะคะ เสียงแหบบอก
ไปรอข้างล่างดีกว่าเนาะ
จะเร
เดี๋ยวิ่ไปรอข้างล่าง
มเล่าแล้วนะ อยู่ในบัญชีเราเรียบร้อยด้วยไม่ใช่แบบว่า มีบอกมีข้อมูลมาว่ากำลัง รออีกคนข้างบ้านคุณลูกไม่เคยให้กำลังใจค่อยเลยเด้อมีแต่ ทำทำไม มันได้จริงเหรอเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ มาจากโอนมาจากต่างประเทศ มันเด้งขึ้นมานะคะทุกคนมันเด้งโอนมาเลยค่ะมันไม่มีบอกล่วงหน้ามันเด้งมาเลยว่าเนี่ยบัญชีนี้มีเหรียญก็ได้โอเคไหมเอาเดือนละ100อะเดือนละ100ก็ตกวันละ 3,000 กว่าแล้วแค่เป็นเงินพิเศษเป็นเงินค่ากาแฟไม่ต้องเลยพอถึงเวลา
น้องจุฑามาศทักทายน้องแพรจ๋าบอกว่า
20 25หรือ26นี่แหละทุกคนพฤศจิมันครบแล้วมันไม่อัพแล้วมันก็ไม่มียอดเข้านะคะ พอมาถึงหลังบ้าน ไม่มีอะไรขึ้นมาเขาไม่ตัดยอดอะไรให้เราเลยเขาไม่ตัดยอดเขาไม่อะไรเหรียญยังอยู่เหมือนเดิมเหรียญอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคนตอนนี้เรามีพลังบวกแล้วเนาะเดี๋ยวจะลุยเพจกันนะคะทุกคนนะเดี๋ยวจะเล่าต่อนะคะพอมันเด้งมาใช่ไหมครูลูกก็เลยไปเช็คพอไปเช็คเสร็จแล้วนะคะพอไปเช็คเสร็จแล้วก็เห็นรำคือจับของขวัญพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็รีแลกไปผู้ปกครองใครมารับไปก็มารับไปได้เพราะว่าผู้ปกครองเขาอยากพาไปต่างจังหวัดก็รับได้เขาดูถูกเราว่า เป็นบ้าเป็นบอยังไงมันเล่นอะไรมันไม่ได้หรอก ไม่ต้องใครเลยค่ะคนที่ดูถูกคือ คนแต่หนูก็ไม่ได้หรอกนะคะไม่ได้แน่นอนเลยก็บอกน้องลุงพี่ว่าพี่ไม่ได้หรอกยังไงมาดูแล้วค่ะขอบคุณมากลูกชายอยู่กับคุณครูก่อนนะคุณครูขอถึงเคสสำคัญก็คือ สวยแล้วเก่งมากโอ้ขอบคุณค่ะสวยแล้วเก่งใช่ไหมคะเราจะไม่แคร์ผู้ชาย เราจะไม่คุณลุงจะโอนให้แม่หลังจากที่เลี้ยงกาแฟทุกคนเสร็จแล้วคุณลุงจะโอนให้แม่หมดเลยค่ะจะไม่เอาไว้ ทิชชู่อยู่ไหนแป๊บนึงนะคะ มา อ้าวจุฑามาศมาสวัสดีค่ะแม้กระทั่งอัพยอดวิวมีปัญหาแม้กระทั่งอัพยอดวิวมีปัญหาแม้กระทั่งข้อ2ขึ้นเทาเหมือนของอภิสิทธิ์เนี่ยอภิสิทธิ์เนี่ยเครียดกับนางมาจากโอนมาจากต่างประเทศ มันเด้งขึ้นมานะคะทุกคนมันเด้งโอนมาเลยค่ะมันไม่มีบอกล่วงหน้ามันเด้งมาเลยว่าเนี่ยบัญชีนี้มีตราบใดที่เรายังจับมือกันอยู่อ่ะวันละพันได้แน่นอน 60,000ไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับเรารู้หลักการแล้วนะคะเลย พอ ตอนที่จะผ่านค่ะตอนที่จะครบ 60,000ใช่ไหมคะมันจะมีช่องคุณครูว่าพี่ลุงต้องเคลียร์หลังบ้านให้สะอาดก่อนที่จะครบ 60,000นะต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อนที่จะครบ 60,000นะคะงั้น
เลยวันนี้ไข่เจียวเบาๆเล่นๆแบบไข่เจียวน้ำพริกแค่นั้นแหละ
ค่ะ ลูกสาวอยู่กับแม่ก่อนดารณีขึ้นอ้าวน้องลุงหายไปไหน ผู้คนดื่มนะคะ
แต่ว่าอย่าง
เดี๋ยวเจ๊ขอ
ไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่ม จิบเฉยๆจ้าจิบเฉยฝากเพื่อนๆอยู่ แข่งกีฬาหลายอย่างกีฬาเล่นแป้งก็มี ครูฝนเสียงห่านอ๋อเสียงห่าน
คุณไม่ทำผิดกฎ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ลบไปเลยไม่ต้องเสียดาย
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนเลย
สวัสดีค่ะทักทายค่ะ
จะมีปัญหาการตั้งค่าถ้าตรงไหนตรงนึงมันสะดุด หลังบ้านเราไม่สะอาดหลังบ้านเราข้อมูลไม่ถูกเนี่ยมันจะมีปัญหาทีหลัง คุณลุงก็เลยบอกแล้วก็พูดถึงเขาพูดถึงนาทีอ่ะคุณไม่ใช่ creator คุณไม่เข้าใจหรอกคุณไม่ใช่ creator คุณไม่เข้าใจหรอกคุณหยุดพูดไปเลยคุณหยุดเขาหาตัวนี้ไปแล้วน่าจะประมาณตัวนี้น่าจะประมาณ200เหรียญค่ะที่โอนเข้าวันนี้ 90,000 ไอ้ 9,000 กว่าเนี่ยตีไว้น่าจะประมาณ200เหรียญนะคะส่วนต่างที่เหลือพยายามไปแก้มันแก้ไม่ได้เนาะมันขึ้นสีเทาใช่ไหมคะ ซึ่งมันตรงเนี้ยมันแก้ไม่ได้จริงๆทุกคนยังไงก็แก้ไม่ได้คุณไปแก้ใหม่เลยเปิดเลยเปิด เปิดเลยถ้ามีปัญหานักก็เปิดเลยพอถึงเวลาเนี่ยมันจะเหมือนอ้ายจ๋าครูตอนนั้นนะคะตอนนั้นคุณลุงกรอกข้อมูล แบบว่า ฟังค่ะฟัง กรอกข้อมูลไปหาพี่ปอได้นะคะพี่หอมได้อะไรทานคะคุณลุงจะลงเวทีแล้ว คุณลุงมาเล่าอะไรสาระดีๆให้เพื่อนฟังค่ะวันนี้นะคะพี่หอมเดี๋ยวเธอเดี๋ยวก็พากันโดนหลอกหมดหรอกพอถึงเวลาได้อ่ะเขาก็ไม่โอนให้หรอกเขาหลอกให้เล่นมันว่าเขาหลอกให้เล่นอย่างนั้นอย่าง ดารณี อ๋อผมดูแลลูกผมอยู่ครับโอเคโอเคดูแลไปดูแลไปดูแลไป ดูโฆษณาที่ผู้คนเห็นมันคือวิดีโอสั้นที่มันดิ้งขึ้นมานั่นแหละคือวิดีโอสั้นแต่เด็กไม่ใช่เด็กๆสิ ทุกคนต้องจิ้มไปอีกทีหนึ่งมันจะเป็นโฆษณาซึ่งทุกคนใจสลายซึ่งคุณครูก็ไม่หวังแล้วแหละไม่หวังแล้วไม่หวังแล้วไม่หวังแล้วมันจะได้นะคะ กำลังนั่งอยู่เนาะ มัน ไปตามมาเองแล้วก็รีบมาขึ้นไลฟ์เดี๋ยวต้องไปงานฟังฟังฟัง เดี๋ยวเรามาเราเพิ่มกัน
เสียดายมาก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยอดวิวขึ้นทุกวันก็นาทีขึ้นทุกวันก็โอเคแล้ว
เออพอลบแล้วมันก็
วันนี้ก็ได้ อัดคลิปมาฝากเพื่อนๆอยู่นะคลิปแข่งขันกีฬา อัดมาฝากเพื่อนๆอยู่เด้อ
จะใช้คำพูดอะไรผู้ลูกไม่สนใจนะคะเอาก็ลุงอยู่ค่ะ เอาคุณลูกไม่อยู่นะคะทุกคนคนข้างกายไม่สามารถบั่นทอนกำลังใจหรือได้ก็ส่งคืนแม่ เพิ่นบ่ได้ง้อลูกเขยเด้อทุกคนแม่ข่อยบ่ได้ง้อลูกเขยเด้อค่ะ นะ เคยบอกตลอดว่าเด้งมาในแอปธนาคารนะคะว่า ขึ้นมาเลยค่ะ มียอดเงิน บอกว่าวันนี้ ยินดีกับคุณนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ แฟนกับตื่นเต้นใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเล่าสู่เราทุกคนอยู่ครบแล้วนะก็คือ เอาง่ายๆเลยแค่ เลขบัญชีถูกชื่อธนาคารถูก13 หลักเตือนเลยนะคะเขาไม่มีแจ้งเตือนเลยนะ เห็นหลายคนบอกว่ามันจะมีแจ้งเตือนมาเนาะว่าเงินตัดยอดแล้วก็รออีกประมาณสัก7 วันมาแล้วแต่ยากเลยในการหารายได้เข้าคลิป ได้แต่ทุกคนก็ต้องดูให้เป็นค่ะมันไม่ได้ว่าจะฟังทุกโฆษณานะคะโฆษณาบางตัวคุณครูว่าพี่ลุงต้องเคลียร์หลังบ้านให้สะอาดก่อนที่จะครบ60,000นะต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อนที่จะครบ60,000นะคะงั้นใหม่ลองไปใหม่เปิดเพจก็ได้คุณไม่เปิดเพจก็ได้แล้วคุณมาอยู่บ้านพวกเราก็ได้ไปด้วยกันเพราะว่ามีหลายคนจะต้องเริ่มใหม่ ยังไงเหรียญก็ขึ้นค่ะขึ้นแน่นอน เราขอแค่เดือนละ20 เหรียญก็ได้เนาะเดือนละประมาณ2ย่องๆค่ะย่องๆคือต้องละเอียดอ่อนแม้กระทั่งการลงคลิปค่ะ การลงคลิปนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะคะ2เผ็ดค่ะพอแล้ว พอแล้วเผ็ด มันเผ็ดไหม อ๋อเหรียญก็ได้โอเคไหมเอาเดือนละ100อ่ะเดือนละ100ก็ตกวันละ 3,000 กว่าแล้วแค่เป็นเงินพิเศษเป็นเงินค่ากาแฟไม่ต้องเลยพอถึงเวลาแดงปุ๊บทีเนี้ย พอมันแดงมันระงับการสร้างรายได้ใช่ไหม มันก็มาข้อมูลมาบอกเพื่อนๆไม่ได้แล้ว จบ
เมาจ่อยๆแทนหน้าที่ทำหน้าที่แทนคุณลุง พี่ฝน
ทำหน้าที่เป็นของทุ่งเลยใช่ไหมจนถึง60,000นะคะจนถึง60,000เลยนะคะ60,000แล้วก็ตั้งค่าได้แล้วเราก็จะมีอะไร ต้องร่วมกันอีกเราต้องไม่ตรงกับประชาชนนะคะทุกคนชื่อภาษาอังกฤษก็ไม่ตรงกับประชาชนค่ะมันจะมีสระ เจ๊มาให้แม่ผู้บ่าวมันเปิดมันเล่นต่อล่ะ เอา โดดหนีกันหมดทำไมโดดบ้าหรือเปล่ามันไม่ได้หรอกเธอทำอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยให้กำลังใจเลยนะที่เห็นนะไม่ได้กำลังใจนะคะเวลาถ่ายมา พี่ลำดวนไม่รู้หรอกพี่ลำดวน ไม่มีใครคุยเป็นเพื่อนเลยอะ เผ็ด แล้วบัดนี้ โทรไปปรึกษาพี่ปอก็โทรแล้วโทรไปปรึกษาน้องลุงก็โทรแล้วตอนนั้นมันจะตั้งค่าได้แล้วทุกคนมันจะตั้งค่าได้แล้ว สาวลุงก็บอกแต่ว่ามันได้ให้ฟัง
เหรอโอ้เลิศ
ชื่อใช่ไหม
ไม่
ชื่อใช่ไหม